เริ่ม
ครับ สวัสดีครับ ผมเบียร์ Tactical Shop นะครับ ก็วันนี้มารับคำท้าของพี่ตั้มนะครับ ช่องมรคุยกัน ก็วันนี้ รับคำท้านะครับ ยิงเพจ 4 เพจใช้กระสุน 5 นัด ไม่จับเวลานะครับ ระยะ 15 เมตร ก็รับคำท้าครับพี่ตั้มครับ วันนี้ผมก็ใช้ กล็อก 43 นะครับ เหมือนพี่ตั้มเลยนะครับปืนประจำมือ สนามผมระยะชัวร์ๆนะครับ 15 เมตร วันนี้ผมใช้กระสุนซ้อมนะครับ Bullet Master ระยะนะครับ พร้อม ออฟ ปืนเคลียร์ครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอ ท้าต่อเลยแล้วกันนะครับ ผมท้า คุณแบงค์ ช่อง สารแนกันนะครับ แล้วก็พี่ปืน แล้วก็พี่เต๋อล้อแม็กด้วยนะครับ ขอบคุณครับ